อันนี้จะบอกนะน้ำปลาร้า
แซ่บแซ่บเดี๋ยวครับงานนี้
โอ้สุดยอด อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยเออสุดยอด สวัสดีครับผมสวัสดีนะฮะช่องบ่าวยูนะฮะ แล้วก็
ช่องทวีราบครับผม
อ่าวันนี้ เราจะมาทำอะไรครับวันนี้
เออวันนี้เดี๋ยวมีการเลี้ยงสังสรรค์ภายในโรงงานนะครับผม ก็จะมีอาหารหลายอย่างเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรมั่งนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
นะฮะวันนี้
มาครับเดินตามพี่ทวีลาภไปเลยครับ
มาตามมาตามมา ดูนี่ก่อนเลยครับ
อะไรครับเนี่ย
เปิดโลกก่อน ข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆ
โอ้โหข้าวเหนียวห่อเบอเริ่มเลย นะฮะ
มี
รายการต่อไปครับ
ปลาสบะ
โอ้
ปลาสบะ
ปลาสบะอันนี้คือ
อันนี้ไก่ต้มน้ำปลาครับ
อ่ะทำไมไม่เป็นตัวล่ะครับ
อ๋อนี่สับมาแล้วตอนแรกเป็นตัวสับมาแล้ว
อ่ะโอเค นะครับของกินมีประมาณนี้นะฮะ น้ำไส้กรอก นะฮะ อันนี้ลูกชิ้นทอด นี่ดูคนตักครับมีแต่คนโอ้โหสวยมากเลยนะฮะ เชิญพิธีกรทางนี้นะครับพิธีกรครับ อันนี้ก็จะเป็น
นะครับดูที่นะ
อ่ะ
เราจะกินหมดนี่เลย
อะไรครับเนี่ย โอ้โหขนมจีนสั่งมาจากมณฑลกวางตุ้งฮะ
เดี๋ยวดูก่อนเส้นขนมจีนนี่มันจะเหนียวไหม เดี๋ยวดูดิ
โอ้สุดยอดคุณภาพเหลือล้น นะฮะ นะครับเป็นบรรยากาศนะครับงานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆของทางแผนกนะครับ อ่างานเลี้ยงประจำปีนะครับ
เดี๋ยวดูเวลา เดี๋ยวเกิน
อ่ะ
อ้าวคุณเล้ง
มีทั้งอ่าพี่น้องคนไทยแล้วก็พี่น้องชาวอ่า กัมพูชานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสัมสัมสัมภาษณ์เมื่อกี้ก่อน
น้ำเพื่อนบ้าน สัมภาษณ์กันสักหน่อย
เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์ เพื่อนร่วมงาน พนักงานชาวต่างประเทศนะครับผมที่มาทำงาน
เออไม่ให้ไม่เห็นไม่เห็นหน้าสวยเลยอะฮะ
อ่ะหันมา
ไม่เอาฮะ
เออ
อ่า
เบิ้ม เบิ้มสวสสวัสดีเป็นภาษากัมพูชาหน่อยดิ
อ่าทักทายเป็นภาษากัมพูชาหน่อย
ภาษากัมพูชา
เออสวัสดี
<laughs> กินอย่างเดียวครับงานนี้
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยเออสุดยอด
<laughs>
นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตัวนู้นหน่อย
ตัวนู้นทำอะไรครับ
<laughs> พี่ละ
หลุมหลำหลุมหลำกับทางนู้นนะ
นี่มาแล้วสาวสวยของเรา
อันนี้สองสาวนะ
น้องสาวครับ
สองสาวโอ้โหเต้นด้วยโอ้โหลีลาดีเอวดีนะเอวดีอิเล็กโทนนะ โอ้คนตักคนเสิร์ฟโอ้สวย มีคนโอ้โหสุดยอดครับเดี๋ยวไปดูสาวๆฮะสาวๆฮะ สาว โอ้โหบงบังหน้ากล้องไปเลย
เดี๋ยวหันหน้ามาหน่อยคนนี้หันหน้ามาหน่อย นี่เชิญพอกันถ่ายรูปเลยนี่แชร์เอาขึ้นหน้าปกเลยนะ
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด เต็มแจ่มมากฮะแจ่มมากนะฮะ เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยครับ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่คนสวยแล้วนะฮะ นะครับ
สองร้อยนะจังอ่ะ
โอ้โหขาวมากเลยนะครับกล่องโฟมฮะ
เดี๋ยวดูกล่องโฟมมากล่องโฟม
กล่องขาวมากนะฮะ นะครับทยอยมาเรื่อยๆเนาะ ฮะ นะคนสวยหนึ่งคนนะครับยืนเอ็กอยู่
โอ้มีสไปซ์ด้วยน้ำขาวอ่ะจำเลยอ่ะ
นะครับ นะครับ มีสปงสไปร์มีน้ำอัดลมนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูเครื่องดื่มกันนะครับ เครื่องดื่ม เครื่องดื่มของเราก็จะมีเป็นต้าน้ำแดง นะครับสไปซ์เปิดแล้วด้วยสไปซ์เปิดแล้วด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวชุบดมดมกลิ่นด้วย
อ่าเปิดแล้ว อะไรครับสไปสไปแท้หรือเปล่า
รู้สึกว่าสามสิบ
นะครับ
เอ่อตอนนี้เราจะมาคุยกับผู้จัดการแผนกเรานะครับ เนื่องจาก
<laughs>
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ ซุ้มนะคะ วันนี้เราจะพาไป ที่ไหนดีคะ
ที่ไหนดีฮะ
เราจะพาไปชมซุ้มนะคะ เลี้ยงอาหารน้องปีใหม่ของ อนามัยนะคะ
อ่าพิธีกรชื่ออะไรครับพิธีกรครับ
เชิญค่ะ พิธีกรชื่อสตาฟหนิงคนสวยค่ะ
โอเคครับ
หนึ่งเดียวตอนนี้ค่ะ
โอเคครับ
อันนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำแม่ครัวก่อนค่ะ อันนี้นะคะ
แม่ครัว
แม่ครัว เอาพ่อครัวพ่อครัว
โอ้ ตกลงพ่อหรือแม่ครับ
เป็น
<laughs>
เออ แล้วก็น้ำ วันนี้ทำอะไรบ้างคะขนมจีนค่ะ
ก็มีน้ำยาขนมจีนตีนไก่นะ แล้วก็เอ่อ ไก่ต้มน้ำปลา แล้วก็ลูกชิ้นกับเอ่อพวก แฮมทอดแฮมทอด
เมื่อกี้เดินไปตรวจสอบ น้องๆแล้วเนาะว่า อาหารอร่อยนะครับอาหารอร่อยนะฮะ
อร่อยกว่าอาหารก็หนูนี่แหละค่ะ
จริงเหรอครับ
ไปกันกับก่อนเอามา เรายิงชู เรายิงชู
อ้าวมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น เดี๋ยวก็เป็นการจับฉลากของขวัญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของขวัญกันเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นสินน้ำใจนะฮะ อันนี้จะบอกนะน้ำปลาร้า โอ้สุดยอด เบอร์อะไรครับ
ยังค่ะยังยังไม่ได้ค่ะ
ยัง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 ใช่ไหม
ที่ไม่ได้รางวัล ก็จะห่อไส้กรอกให้คนละสองอัน
น้ำแข็งเย็นมากค่ะ
เลือกเลือกก้อนที่เย็นที่สุดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยเปิดพร้อมกันนะ
นะครับเป็นการจับเป็นการจับฉลาก
อย่าเพิ่งจับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโอ้ยไม่ใช่นะฮะ
ไม่ได้แม่ไม่ได้ให้เปิดให้เปิดของให้ผัวทิ้งเลย
บรรยากาศแบบครอบครัวนะ นะฮะ นี่เป็นการจับฉลากเนาะนะครับของขวัญเล็กน้อยนะครับ ครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการสำหรับงานเลี้ยงนะครับเนาะ
ใจดีมาก แต่ว่า
บรรยากาศครับ อันนี้ก็เป็นการ ปราศัยหาเสียงนะครับ <laughs> แม่นะครับ เป็นการอวยพรนะครับเป็นการขึ้นกล่าวให้กับแผนกนะครับ สำหรับนี้ก็มีแค่นี้ครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับกับบ่าวยูนะครับเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีสวัสดีครับ